ลมหายใจมีกลิ่นคาว เวลาไอหรือหายใจเนี่ยหากเราได้กลิ่นคาวๆออกมาเนี่ยศาสตร์ทางเลือกก็บอกว่าเกิดจากปอดเนี่ยทำงานไม่ดีทำให้ปอดหรือว่าโพรงจมูกเนี่ยมีเสมหะตกค้างนานเกินไป พอเจอกับความร้อนในร่างกาย เสมหะก็จะเน่าเสียกลายเป็นเสมหะพิษ ซึ่งเป็นการอักเสบในระดับลึก หรือว่าร่างกายเนี่ยมีความร้อนสูง จากการกินอาหารรสจัดของทอดหวานมัน หรือว่านอนดึกจะมีกลิ่นคาวคล้ายๆกับเลือด หรือว่ากลิ่นเค็มๆเหม็นๆอาจจะเป็นสีเหลืองเขียวหรือน้ำตาล อาการที่พบได้บ่อยก็คือไอเรื้อรัง มีเสมหะมาก หายใจลำบาก เหนื่อยง่าย คอแสบบ่อย คัดจมูกซ้ำๆ แล้วก็ผิวหนังแห้งกร้าน วิธีดูแลตัวเองก็ดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆ ก็จะทำให้เสมหะเหนียวเนี่ยละลายง่ายขึ้น เลี่ยงอาหารรสจัดทอดมันหวานจัด กินผักใบเขียว ผลไม้ไม่หวานจัด ออกกำลังกายเบาๆ อย่างเช่นเดิน หรือว่าเล่นโยคะ นอนเร็วก่อนสี่ทุ่ม แล้วก็ฝึกหายใจลึกๆตอนเช้า หรือว่าอาจจะก่อนนอน ใช้สมุนไพรปาวาฬ หรือว่าดื่มน้ำผึ้งผสมมะนาว หรือว่าน้ำขิงอุ่นๆตอนเช้า ลดการสัมผัสสารพิษ หลีกเลี่ยงบุหรี่ ควัน ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทำความสะอาดบ้านให้ปลอดฝุ่นเสมอ การดูแลตัวเองอย่างถูกต้อง พร้อมกับปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเนี่ยก็จะทำให้ปอด แล้วก็ระบบทางเดินหายใจของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ